ครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอเค
ช้างได้ค่ะ
นั่งช้าง
ขับ เอ ที วี ก็ได้นะคะ มีป้อนอาหารนกอาหารปลาอาหารกระต่าย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮากะหลังจากที่ไปสกายวอล์กเนาะเฮากะกลับลงมาเนาะค่ะอยู่อยู่ข้างล่างก็จะมีปางช้างเนาะเฮาซื้อตั๋วไปพร้อมกันเลยพ่วงกันมันจะถูกกว่ากันเนาะจ้ะตอนนี้ทางเข้าของมันปางช้างเชียงคานนะคะ ธรรมชาติสวยมากอันนี้คือเสียงเฮาต้องเอาออกเนาะค่ะเพราะว่ามีเสียงดนตรีตลอดเส้นทางเลยแล้วก็เลย เสียดายมากๆเลยเวลาเฮาคุยกันอิหยังก็เฮาก็บ่ได้ยินเนาะมาเฮาก็เลยต้องเอาเสียงออกแล้วก็เอาเสียงพากย์เข้าไปใหม่เนาะจ้ะเนาะเอาเสียงธรรมชาติเข้าไปนิดนึงเนาะอันนี้ก็คือเทคนิคเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดคลิปมาก็เมื่อยแล้วก็อยากสร้างรายได้เนาะแล้วก็แชร์ประสบการณ์ทางเมืองไทยแล้วก็ทางชีวิตเฮาที่เดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตเนาะจ้ะตอนนี้เฮาก็มาเที่ยวเชียงคานเนาะจังหวัดเลยเนาะค่ะเฮาก็ถึงเวลาเฮาก็แวะลงมาจากสกายวอล์กแล้วก็มาเบิ่งช้างกันเนาะจ้ะมื้อนี้เฮาเหมาปางช้างอีกแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าช้างก็คนบ่ค่อยมีเนาะช่วงนี้เฮาก็มาทั้งหมดก็ทั้งหมดเก้าคนแล้วก็เฮาก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยเข้ามาก็รอชมการแสดงช้างนะคะมีชมรอบๆสวนช้างนะคะก็มีนี่แหละมีเขาสร้างรถจากล้อรถก็มีก็เฮ็ดของเล่นอิหยังเนี่ยจากไอ้ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะสวยงามเด้จัดแต่งสวยงามเป็น หลังจากที่เราชมธรรมชาติทางนอร์เวย์สวยงามตามธรรมชาติเราก็มาชมสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะค่ะอันนี้ก็ถือว่าสวยงามจ้ะมาเบิ่งช้างกันช้างเล็กน้อยเราก็จะเข้าไปเบิ่งการแสดงช้างแล้วค่ะนี่ช้างแสนรู้ว่าซั่นเข้ามาเราก็เหมาอีกแล้วเหมาเบิ่งช้างแล้วจ้ะมีกลุ่มเราเก้าคนเข้ามาเบิ่งช้างแล้วจ้ะเนาะช้างก็น่ารักน่ารักสอนมาอย่างดีแกเฮาก็มีการเห็นช้างวาดรูปช้างเต้นหวัดดีแล้วก็มีการปาเป้าใส่ลูกโป่งเนาะแล้วก็มีการเต้นกันหยังก็สนุกสนานกันไปเฮาก็เชียร์นะคะช้างน่ารักน่ารักค่ะแต่ว่าเสียดายเสียงเสียงเสียงเฮาใส่บ่ได้เพราะว่าดนตรีเนาะค่ะเนาะดนตรีสำคัญที่สุดเลยนี่ช้างน่ารักน้องปังปอนก็ตอนแรกว่าจะขี่ช้างนะจ๊ะพอดีว่าช้างนี่ก็คือเฮาก็ต้องกรอกบัตรประชาชนกรอก ไอ ดี นู่นนี่ก็เลยฝรั่งก็เลยบอกว่าบ่บ่ต้องกรอกแล้วบ่บ่ขี่ละว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นหวงหวงข้อมูลของเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยบ่ขี่ก็ได้พากันมาเบิ่งการการแสดงช้างแล้วก็ไปหากินข้าวเนาะจ้ะก่อนจะเดินทางต่อวนกลับไปอุดรแล้วก็ตอนนี้ก็คือถือว่ามาพักผ่อนเบิ่งช้างโอ้น่ารักมากเลยช้างน่ารักมากเลยช้างน้อยช้างน้อยหัดใหม่กำลังกำลังน่ารักน่ารักนี่ เราก็ชื่นชมในความสามารถของคนสร้างช้างนะคะ ฝึกช้างเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นี่แหละ น่ารักดี สถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยเยอะแยะเลยค่ะ เที่ยวบ่เบิดบ่ค่ะ เพราะว่าเราก็คอยทยอยเที่ยวไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยตามโอกาสนะคะ ปีหนึ่งก็กลับบ้าน ก็อาจจะเที่ยวเทื่อสองเทื่อจั่งซี้ แล้วก็เราก็พักผ่อน ก็เฮ็ดอิหยังไปตามที่เราอยากเฮ็ดเนาะค่ะ นี่ นี่ก็มาเที่ยวเลย แล้วก็วนกลับไปทางอุดรเนาะค่ะ เดี๋ยวกว่าจะถึงบ้านก็สิค่ำพอดี ช่วงนี้ก็เริ่มบ่ายแล้ว อยู่สกายวอล์กสวยงาม เราก็ใช้เวลาโดนแหน่ เบิ่งอันนี้มาเบิ่งช้างก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ได้เบิ่งช้างเรียบร้อย เราก็ชมวิวชมบรรยากาศ แล้วก็ออกกลับบ้านจ้ะ
เออ เออ เออเกือบ เออ